หนึ่งแสนบาทรับซื้อจริงเจอปุ๊บรวยปั๊บรับซื้อเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้ารุ่นนี้จ่ายสดทันทีเหรียญละหนึ่งแสนบาทใครมีเหรียญสองบาทแบบนี้หยิบขึ้นมาดูด่วนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณและน้องเบนซ์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับวันนี้ครับจะมาพบเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าครับราคานี้เลยฟังให้ดีนะครับในในนี้เนี่ยเนี่ยในกองนี้มีเหรียญสองบาทที่ขายได้เหรียญละ หนึ่งแสนบาทอยู่ด้วยนะครับซึ่งหากใครที่มีนะครับของอยากจะขายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องไรคามสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่สิริภพหนุ่มครับ FC จากนิวยอร์กครับอ่ะเรามาดูกันนี่คือเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าครับ นี่ใครที่เคยเห็นเหรียญสองบาทแบบนี้บ้างนะครับแบงค์ยินดีรับซื้อนะใครมีนะครับติดต่อมาเลยนะครับแบบที่เราตามหาเรายินดีรับซื้อแน่นอนครับฟังให้ดีนะวันนี้นะครับเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้ามีราคาเล่นหาสูงสุดที่เราประกาศรับซื้อเหรียญละ หนึ่งแสนบาทฟังไม่ผิดครับแล้วถ้าเกิด FC ท่านใดครับอยากจะได้ใบคัมภีร์เงินล้านมหาชนไปไว้ที่บ้านครับนี่คือใบคัมภีร์เงินล้านมหาชนครับเป็นใบที่ท่านจะรู้เลยว่าเหรียญที่อยู่ตามบ้านของคุณเป็นเหรียญแบบไหนเหรียญที่อยู่ตามบ้านของคุณมีราคาเท่าไหร่นี่อ่ะพี่จ๋าดูนี่นี่อ่ะนะครับใครที่อยากได้ใบคัมภีร์เงินล้านนะครับพิมพ์คำว่าอยากได้แล้วกดแชร์นะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะครับนี่พี่จ๋าดูดินี่เหรียญห้าสิบตังค์อันละหมื่นอ่ะพี่ดูดิอ่ะนี่เหรียญห้าสิบตังค์นะครับอันละหนึ่งหมื่น เหรียญห้าบาทอันละหมื่นพี่เห็นไหมครับนี่เหรียญสิบบาทอันละเจ็ดร้อยบางบ้านมีเหรียญแบบนี้อยู่เยอะแยะครับใครที่ดูอยู่นะแล้วอยากจะขายติดต่อผมมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่แพทนะครับ สวัสดีพี่ออสนะครับ สวัสดีพี่ชบานะครับ สวัสดี
สวัสดี FC เลยจ้า
สวัสดีดี สวัสดีพี่พี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับอ่ะเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าแบบนี้ขึ้นมาครับพี่แพตตี้อยากได้พี่ชบาอยากได้ครับนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับพี่จ๋าฟังนะใครเคยเห็นเหรียญสองบาทรุ่นนี้ บอกผมหน่อยได้ไหมกดเลขสองให้ผมหน่อยได้ไหมเหรียญสองบาทรุ่นนี้นะครับทั้งสองรุ่นนี้ใครเคยเห็นกดเลขสองแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผม ใครมีเหรียญแบบนี้ติดต่อผมมาใครไม่ซื้อติดผมรับซื้อนะครับเหรียญสองบาทวันนี้รับซื้อสูงสุดเหรียญละแสน เหรียญละหนึ่งแสนบาทนี่พี่จ๋านี่ผมมีอะไรมาให้ดูอย่าลืมนะครับ FC ท่านใดนะครับอยากจะได้ใบคัมภีร์เงินล้านนะพิมพ์คำว่าอยากได้นะครับแล้วกดแชร์นะครับยิ่งแชร์เยอะ
ยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับพี่พี่
ยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะครับขอบพระคุณครับอ่ะใครเคยเห็นเหรียญสองบาทแบบนี้กดเลขสองครับแล้วกดหัวใจรัวๆเด้งๆให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าพี่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับพี่บัญญัติอยากได้ครับขอบพระคุณครับหากใครที่มีนะครับ FC จ๋าดูนี่ก่อน FC ท่านใดนะครับที่อยู่ที่บ้านของเรานะครับและดูก่อนที่บ้านเรามีพระเครื่องหรือเปล่านะครับคุณมีพระแบบนี้นะครับหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจเนี่ยแบบนี้แบงก์ก็รับเช่านะครับราคานะครับหลักพันถึงหลายๆแสนนะครับหลักพันถึงหลายๆแสนนะครับแล้วก็อันต่อไปครับนี่พี่จ๋าดูดิพระเครื่องพระเลี่ยมทองนะครับบ้านใดที่มีแบบนี้ผมรับเช่าให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำนะครับบางคนนะครับมีพระแบบนี้แต่ไม่รู้จะนำไปให้ใครเช่านะครับไม่รู้จะนำไปเช่าที่ไหนเดินทางมาได้เลยนะครับ
ร้านแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาตินะครับ
แผนที่ตามหน้าจอครับมีพระเครื่องนะครับมีพระเลี่ยมทองมีพระทองคำนะครับเรายินดีรับซื้อนี่นี่พี่จ๋าดูนี่พูดถึงพระทองคำเมื่อวานผมเช่านี้มาพี่ๆรู้ไหมสมัยก่อนชุดเท่าไหร่ ผมให้พี่ๆทายนี่สมัยก่อนชุดหนึ่งเกือบสองแสนครับ สมัยก่อนชุดหนึ่งเกือบสองแสนครับนี่คือชุดเหรียญพระมหาชนก นะครับพี่จ๋าทองคำนาคแล้วก็เนื้อเงินครับเดี๋ยวนี้เหลือชุดหนึ่งสี่หมื่นกว่าบาทนะครับเดี๋ยวนี้เหลือชุดหนึ่งสี่หมื่นกว่าบางท่านครับมีแบบนี้แล้วเอาไปขายร้านทองเนี่ยผมบอกเลยนะน่าเสียดายนะครับอย่างเช่นเหรียญนี้พี่จ๋าดูดินี่เหรียญกาญจนาภิเษกเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ FC ท่านใดนะครับหรือว่าบ้านเพื่อนๆพี่ๆของเราท่านใดนะครับมีเหรียญทองคำแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นวาระอะไรก็แล้วแต่นะพี่ๆติดต่อผมมาครับเรายินดีรับซื้อนะพี่บางองค์นะครับบางเหรียญมีเกินค่าทองเป็นสิบเท่านะครับเกินค่าทองเป็นร้อยร้อยเท่านะครับพระทองคำนี่อันนี้นะครับนี่เหรียญกรมหลวงชุมพรแบบนี้นะครับบ้านใดมีนะพระเครื่องนะครับพระทองคำเหรียญทองคำอยากจะขายพี่จ๋านี่ ไอ ดี ตามหน้าจอหรือถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะเดินทางมาที่ร้านนี่ดูแผนที่เลยครับ
ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนะครับพี่
แผนที่ตามหน้าจอครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC ไต้หวันครับ สวัสดี FC จากสปปลาวสบายดีครับสวัสดีพี่โบสวัสดีพี่ชัยมงคลครับสวัสดีพี่กุชชี่ปอเช่นะครับสวัสดีพี่เอกชัยครับสวัสดีพี่สุภาพนะครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่านี่คือเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าครับ ใครมีบ้างมีคนมีไหมไม่มีใครมีเลยเหรอ ใครมีกดเลขสองให้ผมหน่อยมีคนมีอยู่ประมาณไม่ถึงสิบคนใช่เหรอ นะครับเหรียญสองบาทแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆตรงนี้เลย เหรียญทั้งสองรุ่นนี้เอาเอาเบสิกก่อนนะเนี่ยแบบเนี้ยสีขาวฟังนะสีขาวเหรียญละหมื่น สีทองยังไม่มีราคา อ่ะดูนะครับสวัสดีนะครับ FC จากสปปลาวนะครับสวัสดีพี่ธินกรนะครับ นะครับอะไรนะเหรียญสองบาทเจ้าฟ้านักวิจัยมีราคาไหมมีราคาต้องเป็นแบบขัดเงานะครับแบบธรรมดายังไม่มีราคาครับอ่ะดูเลยครับเหรียญสองบาทแบบนี้พี่จ๋าดูนะกดเลขสองให้ผมหน่อยด้วยไม่มีใครมีใช่ไหมครับนะครับอ่ะดูเลยดีกว่าพี่เหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าทั้งสองเหรียญนี้ครับมีสีขาวกับเหรียญสีทองวันนี้เราจะพูดถึงเหรียญสีขาวพี่ๆฟังน้องนะเหรียญสีขาวโดยปกติทั่วไปครับมันจะมีออกใช้อยู่ไม่กี่พศ นะครับสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับสีขาวจะประกาศออกใช้อยู่แค่ สามสี่ ปีพศนี้แต่ครับเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าแบบนี้ฟังนะใครมีนะครับสวยๆเหรียญละ สองหมื่น นะครับแบบนี้ใครมีสวยๆเหรียญละแสนครับ มีปุ๊บพี่ๆอยากจะขายติดต่อมาครับพี่จ๋าขอบพระคุณครับขอไลค์รัวๆหน่อยนะครับเมื่อพี่ๆหยิบเหรียญสองบาทรุ่นนี้ขึ้นมาครับจุดสังเกตความแพงพี่ดูให้ดีครับ มันต่างกันไหมอ่ะพี่ๆดูดิ อ่าเดี๋ยวหยิบให้ดูครับแบบนี้เอาไปเหรียญละหมื่นพี่สูงสุดเหรียญละแสนนะครับ สูงสุดเหรียญละแสนนะครับขอบพระคุณครับพี่เห็นไหมเรามาดูเหรียญนี้ดีกว่านี่เหรียญนี้คือเหรียญที่มันมีราคา การเล่นหาครับช่วยกันเล็งตรงนี้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวใครตาดีผมมีแบงค์แจก นะ ปีอะไรครับ เหรียญสองบาทเหรียญนี้ปีพศอะไรครับ สูงสุดเหรียญละแสนนะครับเหรียญสองบาทวันนี้นะ สวัสดีเจลินดา นะครับสวัสดีเจลินดานะครับแม่ เห็นพอดีนะครับอ่าดูฮะ พี่เรนโบว์บอกตั้งใจฟังและดูให้จบขอบพระคุณครับ ดูนะครับเมื่อทุกท่านหยิบเหรียญสองบาทพี่เห็นไหม นี่ให้ดูชัดๆเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าสีขาวขึ้นมา แล้วดูตรงนี้ครับสวัสดีคุณโอภาสจากมหาชัยครับ เห็นไหม เห็นไหมครับปีอะไรครับ เมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมาแล้วมันเป็นเหรียญปีนี้ขายได้นะ สวยๆเหรียญละสองหมื่นนะครับแล้วก็เหรียญนี้ด้วยอ่ะปีอะไรอันนี้ปีอะไรครับดูให้จบก่อนนะ ดูให้จบก่อนอ่ะพี่ดูนะครับเหรียญนี้คือเหรียญปีห้าหกขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับพี่เห็นไหมเหรียญนี้คือเหรียญปีห้าหก นี่ส่องให้ดูส่องให้ดู สวัสดีพี่เกศวิมลครับ ดูนะครับและเหรียญต่อไปครับเหรียญนี้ ปีอะไรครับ นะค่อยๆดูนะครับมีของอยากจะขายติดต่อมานะแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะครับร้านเราตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะครับ
สวัสดีพี่นภาพรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ก้องแก้วครับ FC จากสปป.ลาวสบายดีจ้า นะครับเห็นไหมครับเหรียญนี้ปีอะไรครับเมื่อกี้ปีห้าหกใช่ไหม อันนี้ปีอะไรครับ ใครว่างๆก็ไลค์ให้ผมหน่อยนะกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เห็นไหมเหรียญนี้ปีอะไรครับ ดูให้ดีสังเกตให้ดีครับพี่ๆเชื่อผมเถอะ เนี่ยมีใครเห็นไหม
พี่ๆท่านใดเห็นปีพศนะครับ ช่วยกันพิมพ์หน่อยนะครับ
นะครับเดี๋ยวโดนด่าพี่ เดี๋ยวโดนด่ามันจะมีแบบเฮ้ยซื้อไม่จริงหรอกโกหกหลอกลวงเอาตรงๆนะ แม่งสรรหาคำพูดอ่ะคนพวกเนี้ย สรรหาคำพูดที่จะพูดครับ นี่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  คุณอะไรเนี่ย ใช้หน้าจริงมั้ยเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนะขอขอคุยกับคนนี้แป๊บนึงคุณสี่มิถุนาพอประเมินราคาเสร็จก็จะให้เราเสียค่าใบรับรองใบรับประกันประมาณแปดร้อยบาทโดนมาแล้วแค่ยังไม่ทำใบรับประกันเอาตรงๆนะครับคุณสี่มิถุนาสองห้าศูนย์สองนะครับ ถ้าเป็นอายุเนี่ย เกิดสองห้าศูนย์สองเนี่ยปีนี้ปีหกเจ็ด หกสิบห้าแล้วไม่น่าโง่ให้ใครหลอกได้อย่าให้ผมต้องพูดคำนี้เลยครับผมเนี่ย ขึ้นอยู่ตรงหัวมุมคุณเห็นไหมนี่นี่นี่ คุณเห็นไหมเนี่ยผมขึ้นอยู่ตรงหัวมุมนี้นี่นี่ชี้ให้ดูเนี่ยห้ามโอนเงินทุกกรณี พอพี่เจอเพจปลอม เจอปัญหากับเพจปลอม หาเพจจริงไม่เจอแต่พอเวลาด่า มาด่าเพจจริง พี่เปิดใจครับเขียนอยู่เนี่ยพี่เขียนอยู่เนี่ยว่าอย่าโอนเงินแล้วพี่ดูหน้าเพจผม ปะโถ นี่อ่ะพี่ดู หน้าเพจผมเขียนว่าไง อ่านเถอะครับ กราบแล้วแบงค์เข็มเพชรตัวจริงไม่ต้องทำใบรับรองไม่ต้องทำใบรับประกันไม่เสียค่าเข้าคิวไม่ใช้ใบสมาคม ห้ามโอนเงินเด็ดขาดเตือนก็ฟังกันบ้างครับอย่าโอน พี่เห็นไหมครับ ผมเนี่ยทั้งเขียนทั้งแจ้งเตือนมิจฉาชีพนะครับบอกเลยตอนนี้มันมีทุกรูปแบบ มันไม่ได้มีเฉพาะไอ้ร้านผมร้านเดียวพี่ไปดูเด็กขายปลาหมึกก็มีขายมอไซค์ก็มีขายทุเรียนก็มี เปิดใจครับเงินเนี่ยเอาตรงๆนะแม่งอยู่ในกระเป๋าเรา เงินน่ะมันอยู่ในบัญชีเราคุณอย่าให้ใครอ่ะ มาเอาเงินของเราออกไปได้พูดอยู่ประจำครับและพอ จะบอกว่าไงอ่ะ และพอผมพูดว่าไม่ต้องโอนห้ามโอนเงินจะบอกว่าไงโอ้ยเดี๋ยวพอไอ้นั่นมีค่าบัตรรับประกันค่าต่อคิวฟังรู้เรื่องไหมพี่ ฟังกันรู้เรื่องไหมครับว่าห้ามโอนเงินทุกกรณีใครเรียกเก็บเงินคุณคือ
มิจฉาชีพนะครับ
ฟังสิใครเรียกเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพ มันมาหลอกเอาเงินคุณอะค่าบัตรรับรองค่าบัตรรับประกันค่าจองคิว ค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางคนเนี่ยเนี่ยเดินทางมาที่ร้านเนี่ยมารับเงินสด มารับเงินสดกลับบ้านและฟังผมนะเพจจริงของแบงค์เข็มเพชร คนติดตามเนี่ยสองล้าน คนติดตามสองล้านครับดูให้ดีครับเอาเป็นว่าพี่จ๋า จะบอกว่าไงอ่ะอย่าเชื่ออย่าโอนเงินครับเพจปลอมเนี่ยพี่เรนโบว์บอกว่านี่จริงค่ะนะครับโดนเพจปลอมแต่กล่าวหาเพจจริงเพราะใช้แค่รูปคุณแบงค์ใครก็ก๊อปรูปได้ขอบพระคุณครับพี่ขอบพระคุณครับใครๆก็ก๊อปรูปได้ครับพี่เอาเป็นว่าเชื่อผมอย่าโอนเงินครับขอบพระคุณครับขออภัยที่ทำให้เสียอารมณ์นะปะไปเถอะ นี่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 ข้อความนี้นี่โดนใจเลย มีอย่างเดียวที่คุณโดนหลอกเพราะความโลภของคุณเอง โอ้โห ผมเนี่ยอยากพูดเหลือเกินคำเนี้ยพี่แต่พูดไปมันก็จะกลายเป็นว่าไปซ้ำเติมลูกค้าไม่ช่วยลูกค้าโอ้ยคุณไม่มีจิตใจที่ดีเลยอย่างนี้พี่เชื่อไหมรับสายโทรศัพท์ที่คุยกับโจรเนี่ยวันหนึ่งน่าจะประมาณสามร้อยสายถึงห้าร้อยสาย สามร้อยสายถึงห้าร้อยสาย ที่คุยเกี่ยวกับโจรเนี่ยพี่ เชื่อผมเถอะผมอะพยายามทำดีที่สุดแล้วครับดีกว่าผม ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วผมอาจจะไม่ใช่คนดีครับแต่ผมเนี่ยรับซื้อจริงและก็มีการแนะนำจริงๆหากคุณมีแบบที่ผมต้องการเนี่ยมารับเงินกลับบ้านเถอะครับเงินเนี่ยบอกให้นะของที่เราซื้อมาเนี่ยเราไม่ได้ซื้อมาเก็บเราไม่ได้ซื้อมานั่งมโนอย่างเดียวคุณฟังผมนะผมซื้อมาเพื่อขายต่อผมซื้อจากใน A มาขายให้ใน B มาขายให้ใน C ผมคือพ่อค้าคนกลางที่มีความสามารถในการตีราคาผมคือพ่อค้าคนกลางที่มีความสามารถในการดูเก๊แท้ได้ เชื่อผมครับอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ผมรักผมไม่มีการทำลายแน่นอนครับขอบพระคุณครับเอาเป็นว่า FC ที่ดูอยู่ตรงนี้ครับ ห้ามโอนเงินทุกกรณีพี่จ๋ารบกวนพิมพ์คำว่าห้ามโอนเงินให้ผมหน่อยได้ไหม ห้ามโอนเงิน FC ใครที่ดูอยู่เนี่ยดูตรงนี้เลยห้ามโอนเงินทุกกรณีนะขอบพระคุณครับไป ดูนะครับพี่จ๋าเหรียญห้าบาทสวัสดีพี่วาสนาครับติดตามมาเจ็ดปีครับขอบพระคุณครับนี่ นี่ <laughs> มาอีกแล้วนี่ตอบอีกคนนึงแล้วก็แล้วกันนะเจอมาแล้วค่ะ เจอมาแล้วค่ะคุณอาริยา คุณอาริยาดอนไพทีเจอมาแล้วค่ะให้โอนก่อนพอบอกจะไปที่ร้านก็ต้องโอนค่าจองคิวอีกเห็นไหมเจอโจรใช่ไหมล่ะอย่าโอนนะพี่อาริยานะอย่าโอนนะพี่เชื่อน้องนะขอบพระคุณครับใครที่ จะบอกว่าไงอ่ะช่วยพิมพ์ให้ผมหน่อยแล้วกันเพื่อเป็นการยืนยันครับว่าห้ามโอนเงินครับขออภัยนะครับที่ทำให้เสียอารมณ์นะครับพี่นะครับดูนะครับอ่าเหรียญสองบาททั้งสองปีนี้ครับ คือเหรียญสองบาทที่พวกพี่พิมพ์มาพี่เห็นไหม ปีห้าหกกับปีห้าเจ็ด เป็นเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นสีขาว สองปีนี้ขายได้แน่นอน เห็นไหมครับปีห้าหกกับปีห้าเจ็ดสองปีนี้เท่านั้นนะ นะครับ capture ครับ capture ไว้ดูครับราคาฟังนะเหรียญละ หนึ่งหมื่น ถึงเหรียญละ สองหมื่น บาทครับมีขายได้แค่สองปีพศนี้เท่านั้นครับ นะครับขอบพระคุณครับและพี่ดูนี่ เหรียญสองบาทที่คุณกำลังจะเห็นต่อไปนี้ครับ คือเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าที่มันมีราคาอันรับซื้ออันละแสนครับ อันละหนึ่งแสนบาท นี่อ่ะดูครับ หนึ่งในเหรียญนี้ครับหลายหลายคนครับมีเหรียญสองบาทแบบนี้ แล้วอยากจะขายครับการที่พี่ๆหยิบเหรียญสองบาทแบบนี้ขึ้นมาดูครับจุดสังเกตความแพงพี่ ดูที่ตรงนี้ครับ สวัสดีทุกท่านครับส่งให้ดูแล้วไม่เห็นซื้อเลยพี่ใช่ว่าคุณส่งให้ดูแล้วผมต้องซื้อทุกอย่างบนโลกใบนี้นะถูกเปล่าถ้างั้นคุณหยิบก้อนหินมาผมก็ต้องซื้อคุณนะสิไม่จริงครับอะดูครับเหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญ เป็นเหรียญสองบาทที่มีราคาด้านหน้านะครับเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าสวมชุดสูท พี่เห็นไหมสวมชุดสูทผูกเนคไทเป็นเหรียญแรกของรัชกาลที่เก้าครับหาก FC ท่านใดครับที่เจอเหรียญสองบาทแบบนี้เนี่ยพี่เห็นไหมสวมชุดสูทนะแล้วพอพลิกที่ด้านหลังนะครับจะเขียนว่างานปีต้นไม้แห่งชาติ พี่และเหรียญเนี้ยสร้างขึ้นในปีนี้เองนะ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับใครที่ดูเนี่ยไลฟ์ผมอยู่เนี่ยผมเชื่อครับร้อยละเก้าสิบเก้าเกิดทันปีสามหนึ่งแน่นอนครับและคุณพ่อคุณแม่คุณอาจจะเก็บเหรียญสองบาทรุ่นนี้ไว้ให้คุณก็ได้เพื่อให้คุณนำมาแลกเงินสดที่เราครับใครที่มีเหรียญสองบาทรุ่นนี้นะครับแล้วเป็นแบบพ่นทรายแบบนี้เหรียญละ หนึ่งแสนบาทนะครับอันละ หนึ่งแสนใครมีนะครับอยากจะขายติดต่อผมมานะมีราคาต้องเป็นแบบขัดเงานะครับแบบธรรมดาแบบนี้คุณฟังผมนะยังไม่มีราคาการรับซื้อนะครับมีราคาต้องเป็นแบบขัดเงาเท่านั้นครับใครดูอยู่นะมีเหรียญสองบาทแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายพี่ๆ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอส่งรูปของคุณมาประเมินราคาได้เลยครับนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่
มาประเมินราคา ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนะครับ
แผนที่ตามหน้าจอครับถ้าเกิดท่านใดนะครับมีของเก่าอยากจะขายอยากจะเดินทางมาเดินทางมารับเงินสดได้เลยครับวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณและน้องเบนซ์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ